สวัสดีค่ะ กุลนะคะ กุหลาบบ้านกุลค่ะ ไม่ได้เจอหลายวัน ตอนนี้ก็หกโมงสิบนาทีนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ กุหลาบช่วงหน้าร้อนตอนนี้ญี่ปุ่นเข้าหน้าร้อนอย่างเต็มตัวนะคะ กุหลาบก็บอกได้คำเดียวแย่มากค่ะ จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใบไหม้ดอกไหม้นะคะร่วงกันสุดยอดเลย อันนี้ก็สีแดงดอกรอบสองนะคะ My Rose ค่ะ กลางวันจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศานะคะ ตอนนี้หกโมง หกโมงกว่าๆก็อยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศานะคะ อากาศค่ะ บอกได้คำเดียวร้อนมากค่ะ ร้อนจริงๆเผาไหม้เลยนะคะ ดอกรอบสอง ดอกเล็กหน่อย แต่ก็ยังดกอยู่นะคะ ยังสวยอยู่ ส่วนต้นอื่นก็เนี่ยแหละค่ะ มีกิ่งกระโดงมาให้ก็ยังยาวขึ้นเรื่อยๆอยู่นะคะ ก็ยังยาวขึ้นเรื่อยๆอยู่ กุหลาบเลื้อยต้นใหญ่สิคะ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ใบร่วงมากเลยนะคะ ใบร่วงไม่เกรียมเลยละค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ ดูสภาพนะคะ ร่วงมากๆเลยนะคะ ดูด้านล่าง ใบร่วง หน้าฝนนะ หน้าฝนไม่ถึงเดือนนะคะ แป๊บเดียว ตอนนี้คือหน้าร้อนอย่างเต็มตัวค่ะ ร้อนสุดๆเลยนะคะ บางจังหวัดบางพื้นที่นี้ สี่สิบ องศาเลยนะคะ จะบอกให้ สีเหลืองค่ะ ดอกเล็กลงค่ะ เนี่ย ดอกไม่ใหญ่มาก ดูด้านล่างนะคะ สังเกตเนี่ย ใบร่วงมากๆ ใบร่วง ถามว่าจะตายไหม ไม่รู้นะคะ ดูแดดแบบไหม้เลยนะคะเนี่ย ใบไหม้ใบร่วงเลยค่ะ รดน้ำทุกวันนะคะ ช่วงนี้ ตอนเย็นหรือตอนกลางคืนนะ หนูรดน้ำทุกวัน แต่ว่าตอนเช้าไม่ได้รดนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลา เป็นเพี้ยด้วยล่ะค่ะ เป็นทั้งเป็นเพี้ยทั้งใบไหม้ด้วยเนี่ย สังเกตดูนะคะ ไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดนะคะ หน้าร้อนนี่คือ เจ็บแสบมากเลยนะคะ จะบอกให้ อันนี้คือหน้าร้อนนะคะ โอ้ ถ้าเดือนแปดเดือนเก้านี่ สุดยอดเลยล่ะค่ะ เนี่ยดูสิคะ ใบไหม้เพี้ยนี่สุดยอดเลยนะคะ ลายแดงด้วย ตัวแดงๆเล็กๆที่อยู่บนใบหรือใต้ใบกุหลาบนะคะ สุดยอดเลยนะคะ เมื่อวานนี้ตัดทิ้งไปถุงหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย ใบเหลืองใบร่วง นี่ค่ะ อยู่ใต้ใบนี่แหละ ลายแดง เนี่ยค่ะ ใช่นะคะ เห็นอยู่ข้างล่างเนี่ย ก็แนะนำให้ฉีดยาทุกอาทิตย์นะคะ เนี่ย ใบร่วงมากๆ แดดร้อนนะใบไหม้ เอาไม่อยู่เลยนะคะ เป็นทุกต้นละค่ะ เป็นมากเป็นน้อยไม่เหมือนกันนะคะ หน้าร้อนอย่างเต็มตัว อันนี้คือดอกรอบสองนะคะ ดอกก็มา <laughs> ดอกเล็กเล็กน่ารักมาก นี่ ดอกเล็กน่ารักมากเลยนะคะ กระจุ่มกระจิ๋ม ก็เลี้ยงต้นเลี้ยงกิ่งไปนะคะ ถ้าหน้าร้อนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะ หลายประเทศคงเป็นเหมือนกันละค่ะ เป็นมากเป็นน้อย ใบมันร่วงที่มันแห้งอยู่ใต้โคนต้นก็เก็บทิ้งนะคะ เก็บทิ้งค่ะ โอกาสที่จะตายก็มีนะคะ ช่วงเนี้ย โอกาสที่จะตายก็มี ใบไหม้ค่ะ ใบไหม้เกรียมเลยแหละ ยอมรับว่าแดดแรงร้อนเผาผลาญจริงๆเลยอะ นะ หญ้าก็โตเร็ว ถ้ายิ่งในกระถางนะคะ ยิ่งในกระถางนี่แบบวันเดียวนี่เหี่ยวมากเลยนะคะ อันนี้ก็รอบสองนะคะ ไอซึบากุค่ะ กุหลาบสีขาว ก็ยังถือว่าทนแดดนะคะ นี่ค่ะ ดอก ยังถือว่าทนแดดอยู่ ใบก็โอเค ดอกก็โอเค ต้นทองย้อยที่ปลูกใหม่นะคะ ก็อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไม่เป็นไรนะคะ สีแดงค่ะ สีแดงนี่ก็มารอบสองนะคะ นี่ค่ะ ดอกเล็กกว่าเดิมอีกค่ะเนี่ย ดูสิคะ ไหม้มากเลยนะคะ ไหม้แบบแดดร้อนแรงจริงๆค่ะ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศา โอ้ยอมรับเลย ดูสิคะ ฝั่งนี้โซนนี้นะคะ นี่ กุหลาบหน้าร้อนเป็นยังไงคะ <laughs> ดูดอกค่ะ หมดสภาพจริงๆค่ะ ทั้งดอกทั้งใบค่ะ ถั่วฝักยาวก็คงจะไม่ได้กินแล้วมั้งคะ ถั่วฝักยาวก็ จริงๆเราตัดดอกมันออกก็ได้ไหมคะ ไม่ให้มันดอกก็ได้นะคะ หน้าร้อนไม่เป็นไร แล้วแต่ โซนนี้ต้นก็ยังสวยอยู่ค่ะ ดูชาลิมาต้นนี้นะคะ ดอกมากันเพียบเลยค่ะเนี่ย ดอกตุมๆเพียบเลยนะคะ ดอกออกมาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่ามันจะเล็กลงนะคะ ดูถั่วฝักยาวหนู สงสัยจะไม่ได้กินแล้วค่ะ ตายแน่ๆ เสียดาย อุตส่าห์ฟูมฟักมีอยู่ต้นเดียวนะคะที่สวยเนี่ยนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีต้นไหนตายนะคะ ก็ยังไปได้อยู่ ไปได้อยู่ หน้าร้อนต้องทำใจค่ะ ทำใจ อ่ะ ต้นนี้ก็ยังงามอยู่ค่ะ อันนี้ก็ดอกรอบสองนะคะ เลนี่บลูนะคะ ยังไม่ได้รดน้ำค่ะ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอเสร็จถึงจะรดน้ำนะคะ ถ่ายวิดีโอเสร็จก่อน เนี่ย ต้นนี้ยิ่งชอบน้ำนะคะ เนี่ย ดูสิคะ ไฮเนเยียนค่ะ โดนแดดไหม้เกรียมเลยนะคะ นี่ขนาดรดน้ำทุกวันนะคะ ดูใบเรื่อง เอ้ย ใบร่วง ใบเหลือง นี่ค่ะ เก็บออกนะคะ เนี่ย เก็บทิ้งแบบนี้ ฉีดยาก็เอาไม่อยู่ค่ะ มันหนูฉีดยาประจำยังเอาไม่อยู่เลย เนี่ย โคนต้นนะ ใบร่วงเต็มเลย บนซุ้มนั่นก็ยังดอกอยู่นะคะ ก็ยังดอกอยู่ กิ่งกระโดงยังไม่มานะคะ ต้นนี้เงียบสนิทเลย โอ้โห แล้วสีเหลืองนี่นะคะ สีเหลืองนี่เป็นโรคนานแล้วนะคะ เนี่ย เนี่ย เราไม่ยอมหายเลยนะคะ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไม่ยอมหายแล้วเป็นเยอะเป็นมากด้วย ฉีดยาก็เอาไม่อยู่เนี่ย ใบร่วงมากๆเลยนะคะ ใบร่วง เนี่ย ดูโคนต้นนะคะ เนี่ย ใบร่วงกันสุดยอดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการเก็บค่ะ วันนี้คงเก็บไม่ไหว เพราะว่ามันค่ำมันมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้กลางวันนั่นแหละค่ะ ถึงจะทำการเก็บ ออลิเบีย ออลิเบียก็ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ ใบเหลืองใบร่วงก็มีค่ะ ไม่ใช่แต่กุหลาบนะ <laughs> อย่างอื่นก็เหมือนกันค่ะ ใบไหม้อยู่ข้างในนะคะ ทองย้อยอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในกระถางนี่ค่ะ เหี่ยวเฉาเลยค่ะเนี่ยวันเดียวนะ แต่ถ้าเรารดน้ำเดี๋ยวมันก็ฟื้นค่ะ มันไม่ตายหรอก เหี่ยวแดดพูดง่ายๆว่าเหี่ยวแดดนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ สภาพ อันนี้คือข้างในสวนนะคะ เดี๋ยวดูนอกสวนกันอีกทีหนึ่ง ช่วงนี้ร้อนค่ะ ไม่ค่อยได้ออกนอกบ้านนะคะ ก็ช่วงนี้หนูก็ไปทำงานเกือบทุกวันค่ะ จันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ ขยันมากค่ะ แต่อาทิตย์ก่อนนะหยุดทั้งอาทิตย์ <laughs> ไม่ขยัน วันนี้ก็เพิ่งกลับมานะคะ ก็ได้โอกาสถ่ายวิดีโอให้ดูเลยค่ะ นอกรั้วก็ประมาณนี้นะคะ นี่ขนาดหกโมงกว่านะคะเนี่ย แดดยังแบบไม่ไม่ลงเลยอะ ยังร้อนอยู่เลยนะคะ พระอาทิตย์จะตกดินละ โอ้ใบร่วงเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมาเก็บมากวาด หนูต้องมาเก็บกวาดใบใบมันนะคะ ที่ร่วงนี่ทุกวันนะคะ เนี่ยต้องเก็บแถวนี้ทุกวันค่ะ ไม่งั้นมันปลิวไปบ้านเขา นี่ร่วงร่วงทุกวันนะคะเนี่ยเก็บทุกวัน วันเดียวนี่ก็กรอบเลยนะคะ เนี่ยดู สภาพ กุหลาบหน้าร้อนนะคะ เนี่ยสภาพ ถามว่าทำยังไงจะหายไม่หายแล้วค่ะ ปล่อยตามธรรมชาติเลยค่ะ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกจากฉีดยานั่นแหละค่ะ ฉีดยาก็เอาไม่อยู่หรอกค่ะ ก็ปล่อยไปเคาะใบเหลืองๆเก็บใบเหลืองๆออกให้หมดนะคะ มันไม่ตายหรอกค่ะ เป็นธรรมชาติก็อย่าห่วงมันมากค่ะ ไม่ตื่นเต้นหรอกค่ะ ปล่อยมัน ตายก็ต้องซื้อใหม่ทำใจอย่างเดียว หน้าฝนก็ว่า แย่แล้วนะคะ เจอหน้าร้อนนี่หนักกว่าอีกนะคะ จะบอกให้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพายุจะเข้าอีก <laughs> พายุจะเข้าญี่ปุ่นนะคะ อาทิตย์หน้า ส่วนตอนเย็นก็ประมาณนี้นะคะ สงสารถั่วจัง เหมือนจะได้กินนะ เห็นว่าก็ยังดอกอยู่นะ นี่ค่ะ โดนแดดเผาอยู่ ก็ยังมีดอกให้อยู่นะคะ ก็เลี้ยงกิ่งเลี้ยงต้นไปค่ะ เนี่ย มันยังสวยอยู่ก็เลี้ยงไป ดูใบร่วงมากๆเลย โอเคค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวหนูถ่ายวิดีโอให้ดูใหม่อีกทีนึง อันนี้คือกุหลาบช่วงหน้าร้อนนะคะ ประเทศญี่ปุ่นคือเข้าหน้าร้อนอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ